บ่ติดดอกเทียน
เอาหดแล้วบ่สิเสียบ จ้า มาสรงน้ำพระนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายจ้ะ มาสรงน้ำพระ สาธุ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่มเย็นเด้อจ้ะ ให้พี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศปราศจากทุกข์โศกโรคภัย คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา พ้นจากพยาธิโรคาทุกอย่างเลยค่ะเด้อ จ้ะ สาธุ ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube อยู่เย็นเป็นสุขนะวันสงกรานต์กับพามาสรงน้ำพระละเด้อจ้ะ แล้วก็ทำบุญตบประทาย ศาลหลัก แม่นศาลอัน หลักประจำหมู่บ้านจ้ะ พาไปสรงน้ำมาแล้ว ก็มาสรงน้ำอยู่วัดเนาะวัดป่าแล้วก็วัดบ้านได้อจ้ะ นี่แหละค่ะ